สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้พี่นิกจะมาแนะนำบลูพายที่ combo ร่วมกับเทพอัสนีคือสำคัญมากๆนะครับ ก่อนที่จะไปรับฟังนะครับสำหรับใครที่คิดที่จะเติมเกมนะครับ สามารถเข้าไปเติมได้กับทาง CookieLand Shop รับรับเติมเกมราคาถูกนะครับ พี่นิกวางลิงก์ไว้ที่ใต้โพสต์เรียบร้อยแล้วนะครับ เข้าไปเติมได้เลยนะนะครับเพื่อนๆก่อนที่จะไปแนะนำบอกความลับเนี่ยอยากจะไปอ่านตัวทั้ง skill แล้วก็ candy วิเศษให้เพื่อนๆฟังเลย มันถึงจะเข้าใจหลักการของบลูพายนะครับอ่าบลูพายเนี่ยนะครับเขาจะสร้างความเสียหายนะครับ แล้วก็มอบ debuff อ่าความกระหายแห่งกีมัวให้กับศัตรูนะเออไปฝากตัวมังกรขาวๆไว้นะครับและการมอบ debuff เนี่ยจะฟื้นฟูพลังชีวิตให้กับเขาคือเต็มหลอดเลยเพื่อนๆแล้วก็ buff ลดความเสียหายให้แก่บลูพายด้วยนะครับให้เยอะมาก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็เมื่ออ่าวิญญาณอ่าร้ายสร้างความเสียหายแก่ศัตรูอ่าคุกกี้เนี่ยนะครับเมื่อศัตรูได้รับ debuff เนี่ยก็จะตกอยู่ในสถานะไม่สามารถอ่ะที่นะครับตกอยู่ในสถานะไม่สามารถเคลื่อนไหวได้เนี่ยเออจะทำให้ความกระหายของกีมัวเนี่ยมันโดนชาร์จนะครับเออ เมื่อชาร์จครบแล้วเนี่ยเขาจะยิงเลเซอร์บุ้มบุ้มบุ้มเนี่ยเออเจ็ด stack นะครับเออแล้วก็เพิ่มพลังโจมตีให้กับคุกกี้รสบลูพายอีกนะครับแล้วก็จะสร้างความเสียหายให้กับศัตรูเนี่ยเป็นระยะเวลาหนึ่งเลยนะในขณะที่บลูพายใช้ skill เนี่ยก็จะยิ่งทนทานต่อเอฟเฟกต์รบกวนนะครับประมาณนี้ ความเสียหายจากกีมัวอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีนะฟื้นฟูพลังชีวิต หนึ่งร้อยสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไอตัวนี้คือยังไงก็เต็มหลอดนะของพลังโจมตีนะครับแล้วก็เพิ่มความอ่าเพิ่มการลดความเสียหาย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไอตัวนี้คือ key หลักนะครับเดี๋ยวพี่จะมากลับมาอ่า ทำความเข้าใจกับความลับของบลูพายอีกให้เพื่อนๆฟังอีกนะครับ แล้วก็ความกระหายกีมัวเนี่ยนะครับใช้ความกระหายหนึ่งอันเมื่อศัตรูอยู่ในสถานะไม่สามารถเคลื่อนไหวได้นะครับเป็นเวลา สิบห้า วินาทีเออจะเพิ่มเอฟเฟกต์ดีอ่า debuff อีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซ้อนทับสูงสุดหนึ่งอันเอาง่ายๆคือ เอ่อทุกๆความกระหายของกีมัวที่จะได้รับหนึ่งอันเนี่ยนะครับมันเต็มเจ็ด stack นะ เนี่ยความกระหายเนี่ยเออ ก็ต่อเมื่อฝั่งตรงข้ามโดน ซี ซี จากอะไรก็ได้ไม่ว่าจะเป็นการ stun นะครับการ frost การหลับไหลอะไรก็ตามเนี่ยนะครับเออหรือตัวการ combo ร่วมกับเทพอัสนีที่เวลาเขาใช้ตัว skill อ่าเมฆอะนะฮะเขาจะเกิด mini stun เล็กๆอ่ะไอตัวนั้นเก็บเป็นตัว stack กีมัวหมดเลยนะครับมันคือการ combo ที่ดีมากนะ อ่าแล้วเขาอ่าแล้วบลูพายเนี่ยก็จะได้รับการชาร์จแบบเร็วมากโดยที่ตัวเองสามารถ spam skill ได้แบบตลอดเวลานะครับเพื่อนๆประมาณนั้นไม่สามารถลบล้างได้เนาะ ความเสียหายอ่าการซ้อนทับเนี่ยเต็มเจ็ดนะอย่างที่บอกเนี่ยก็จะปล่อยพลังนะครับความเสียหายเนี่ยเออเมื่อปลดปล่อยพลังเนี่ยนะครับก็ เอ่อทำหกครั้งนะครับในระยะเวลา หนึ่งจุดห้า วินาทีนะครับเออครั้งละ หนึ่งร้อยหกสิบ สิบแปดจุดสี่ นะครับไอตัวนี้จะมีการเพิ่มนะครับของอ่าการสร้างการเก็บ critical ที่แปลงเป็น damage นะครับ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกนะเออแล้วก็ความเสียหายคงที่ตามสัดส่วนพลังชีวิตด้วยนี่คือเหตุผลว่าทำไมถึงแรงเป็นพิเศษนะครับถึง ศูนย์จุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ นะและอื่นๆที่ไม่ใช่คุกกี้นะครับก็จะสร้างความเสียหายอีกประมาณหนึ่งนะแต่ว่าไม่ได้เยอะเท่าคุกกี้คือบูพายเนี่ยเกิดมาเพื่อฆ่าคุกกี้โดยเฉพาะเลยนะครับอ่ะ แล้วคุกกี้บูพายเนี่ยมีความลับพิเศษอะไรนะ เดี๋ยวยังไม่จบครับผมดู candy วิเศษก่อนนะ candy วิเศษพี่นิกแนะนำว่าบวกสามสิบคือจะปังมากนะครับเพื่อนๆอ่ะเราเริ่มเลยนะครับ ตัวกีมัวเนี่ยจะทำให้ เขาเนี่ยแข็งแกร่งขึ้นเมื่ออัพ candy วิเศษนะครับเพื่อนๆอ่าจะได้รับความเสียหายเพิ่มเติมจากการปล่อยพลังและศัตรูที่ถูกโจมตีเนี่ยจะติดกระแสไฟฟ้าแรงสูงด้วยนะครับไม่เพียงเท่านั้นเนี่ยยังมอบนะครับ buff ชาร์จกระแสไฟให้กับคุกกี้ที่มี skill สายฟ้าอีกนะครับประมาณนี้ เมื่อทำการใช้ skill อีกด้วยนะครับ ความเสียหายจากการปลดปล่อยพลังเนี่ยอยู่ที่ สามสิบสองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีเนาะแล้วก็ความเสียหายอ่า สองเปอร์เซ็นต์ นะครับต่อ critical หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จำกัดสูงสุด สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไอตัวเนี้ยนะครับการปลดปล่อยพลังของเขาเนี่ยที่พี่นี่บอกว่าเขาจะอ่ายิงแสงเลเซอร์ได้แรงขึ้นเนี่ยก็ต่อเมื่อ cri หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของเขาอ่ะจะแปลงเป็นความเสียหายสายฟ้าเพิ่มเติม สองเปอร์เซ็นต์ สูงสุด สองร้อยเปอร์เซ็นต์ หมายความว่า critical ของเขาจำเป็นที่จะต้องมีติดตัวอยู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาถึงจะสามารถดึงศักยภาพตรงนี้ออกมาได้ดีนะครับอ่า กระแสฟ้าแรงสูงเนี่ยความเสียหายอยู่ที่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกหนึ่งวินานสิบสามวิเนาะเออซ้อนทับสูงสุดสามอันแล้วก็โล่เป็นโมฆะด้วยนะครับชาร์จกระแสไฟเนี่ยกระแสไฟเนี่ยนะครับจะเพิ่มอัตราคลิให้เขาอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นานสิบวินาทีนะอันนี้คือสำคัญเป็น key เหมือนกันนะเดี๋ยวอธิบายอีกทีนะ เอฟเฟกต์การบวกนะครับบวกสิบเนี่ยจะเพิ่มความเสียหายธาตุสายฟ้าเนี่ยให้กับเพื่อนร่วมทีมทั้งหมดที่มีธาตุสายฟ้านะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไอตัวนี้คือการ combo ที่ดีของอ่าร่วมกับคุกกี้อัศนีนะครับเขาจะ combo กันไป combo กันมาเพื่อนๆเทพอัศนีก็จะไปติด mini stun ให้กับบูพายอ่าให้เปอร์ให้ hyper charge นะครับกับบูพายบูพายก็จะเพิ่มตัว ความเสียหายธาตุสายฟ้าให้กับคุกกี้เทพอัศนีคือเหมือนเป็นการแลกเปลี่ยนกันนะครับ บวกยี่สิบนะครับจะเพิ่มจากสิบห้าเป็น สิบเจ็ดจุดห้า นะครับแล้วก็บวกสามสิบจะเพิ่มจาก สิบเจ็ดจุดห้า นะครับเป็นยี่สิบก็คือถ้าอ้างอิงจากสิบก็คือเพิ่มมา ห้าเปอร์เซ็นต์ เอาง่ายๆคือยิ่งอัพเยอะเทพอัศนีกับบูพายก็จะยิ่งใช้ skill แรงขึ้นนะครับทีนี้ เข้าสู่ความลับนะครับ ความลับหลักๆเนี่ยอยากให้เพื่อนๆดูตรงนี้อยากให้แยกเป็นสองส่วนส่วนแรกคือการทำลดความเสียหาย ที่อ้างอิง hyper charge นะครับของคุกกี้เทพอัศนีเออที่สูงสุดถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเกณฑ์ลดความเสียหายของเกณฑ์นี้ที่ตั้งไว้ hyper charge ให้มาที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมฉะนั้นบูพายจำเป็นที่จะต้องทำตัว critical ให้ถึงเงื่อนไขของ hyper charge นะครับอย่างที่สองคือ เมื่อคุณทำ hypercharge ถึงเป้าหมายแล้วเนี่ยลดความเสียหายบลูพายศูนย์ได้เลยเป็นคุกกี้ที่ทำตัวท็อปปิ้งได้ง่ายมาก และรุนแรงมากนะครับ ก่อนจะพูดและเพื่อนๆถึงจะเข้าใจถึงประเด็นนี้ได้ พี่นิกต้องอธิบายถึง hypercharge ก่อนนะครับ อันนี้คือประเด็นแรกนะครับอ่า
กองทัพของข้าน่ะ
hypercharge ของคุกกี้เทพอัสนีนะครับอ่า
เปี่ยมไปด้วย
ถ้าเขาจะแบ่งเป็นเขาเองกับคุกกี้ที่มีธาตุสายฟ้า เรามาดูคุกกี้ที่มีธาตุสายฟ้าก็คือบลูพายเองนะ จะให้ลดความเสียหาย หนึ่งเปอร์เซ็นต์จำกัดสูง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ต่อ critical หนึ่ง critical หนึ่งเปอร์เซ็นต์เช่นกันนะครับจำกัดสูงสุดอยู่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะครับอ้างอิงเนี่ยตัว critical ที่เกินมาจาก สามสิบเปอร์เซ็นต์อ่าให้เอา สามสิบ เป็นฐานก่อนนะเออแล้วบวก ห้าสิบ เข้าไปเนี่ยเออก็จะกลายเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ บลูพายทำ critical แปดสิบเปอร์เซ็นต์เขาจะได้ลดความเสียหายถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์มาอ่าเราตั้งต้นไว้ในใจเนาะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนาะ แล้วมาจากไหนอีก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับจะมาจาก บลูพายเองนะครับ <coughs> ที่มีตัว
ในช่วงลึกของสมุดของผู้วิเศษนี้
ลดเสียหายในตัวจาก skill ของเขานะครับ
มีผู้มาดูหนังสือไม่ขาดสาย
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบ บวก ยี่สิบห้า เป็น เจ็ดสิบห้า สิบเปอร์เซ็นต์มาจากไหนนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์นี่มาดักมาจากได้หลายส่วนมากเลยนะครับ แต่พี่นิกไม่อยากให้เพื่อนๆอ้างอิงว่าเฮ้ยเราจะต้องดึงมาจากตัวอ่านกหวีด เราจะต้องดึงมาจากตัวอ่า ฟินองเซีย เพราะว่าถ้าเกิดวันหนึ่งที่เราเล่นกับบลูพายแล้วเราไม่ได้เอานกหวีดหรือว่าเอา buff ฟินองเซียเนี่ยเราจะไม่ได้ไม่ต้องถูกลดทอนตัวลดความเสียหายนี้ไปนะครับพี่นิกเอา สิบห้าเปอร์เซ็นต์นั้นมาจาก landmark ให้เพื่อนๆแล้วนะครับ หมายความว่าลดเสียหายของเขามันเกินแล้ว ขอแค่อ้างอิงตัว cri ที่เอากับ hypercharge มาแล้วก็ skill ตัวเอง แค่นี้พอจบเลยนะครับอ่าแล้วเวลาเราเซตนะครับตัวท็อปปิ้งของเขาเนี่ยเราเซตเป็นแค่ critical อันดับ หนึ่ง แล้วก็โจมตีอันดับ สอง ถ้าอยากให้ถึกขึ้นนะครับ ก็อ้างอิงลดความเสียหายคลิกเข้าไปแค่นั้นเองนะครับอ่าอันนี้คือประเด็นแรกนะครับลดความเสียหายเขาก็จะได้ศูนย์ใช่ไหม ศูนย์ได้เลยแล้วความลด cool time พี่นี่ก็ใช้ศูนย์ได้เลยนะครับอ่าประมาณนี้ ต่อไปนะครับคือวิธีการทำตัว Critical ร้อยเปอร์เซ็นต์เพื่อเอา damage ธาตุสายฟ้ากับการใช้ตัวแสงเลเซอร์ของเขาที่มี damage เพิ่มเติมมาถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ยังไงนะครับ การทำ Critical ตัวเนี้ยนอกจากจะลดความเสียหายจาก Hyper Charge แล้วเนี่ยเขายังสามารถทำ Critical เนี่ยเพื่อที่ทำให้ Critical เขาเองเนี่ยสูงเพื่อที่จะสามารถรับนะครับตัว Critical ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ได้ด้วยนะครับ Critical ถ้าเกิดเราคัดแบบนี้นะครับเราจะสามารถทำได้สูงสุดถึง พี่นี้ให้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยไปรวมกับ Base Critical นะครับ Base Critical ที่มันได้รับจาก landmark อยู่แล้วเนี่ยนะครับเออประมาณ สิบสามเปอร์เซ็นต์เนาะเออคร่าวๆเนี่ยเพื่อนๆสามารถทำได้ประมาณ สิ เจ็ดจุดห้า อ่ะพี่นี่ขอตีเป็น สิบเจ็ดจุดห้า เผื่อเพื่อนๆทำได้ไม่ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะเพราะว่าแต่ละคนมีท็อปปิ้งที่ไม่เหมือนกันนะนะฉะนั้นแต่ว่าท็อปปิ้งแบบนี้มันสามารถคัดได้ง่ายอยู่แล้วนะเพื่อนๆไม่มีโจมตีเพื่อนๆเน้นคลิกไปก่อนก็ได้นะครับแล้วก็เน้นตัว อ่า critical สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยยัดเข้าไปนะครับเนี่ยแบบเนี้ยเออแบบ สามเปอร์เซ็นต์ สองจุดเก้า อะไรเงี้ยยัดเข้าไปนะอ่า ถ้าตรงนี้เป็น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ยนะครับมันก็จะขาดอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยหามาจากไหนได้บ้างครับนะครับหามาจากสิ่งที่ยังไม่รวมนะครับของโบพายอย่างแรกเลยนะครับสิบเปอร์เซ็นต์
หากฉันได้เห็นแสงจันทร์แล้วล่ะก็
สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะได้มาจากตัวนี้การชาร์จกระแสไฟที่เขาให้มาจากแคนดี้วิเศษเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ นะอ่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อกี้ตัดสิบก็จะเหลือ สิบห้า สิบห้า หาจากไหนครับพี่นิกนะครับ สิบห้า หาได้จากนี่ไง นกหวีดนะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สรุปแล้วบูพายสามารถทำตัว อ่า critical ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ พอดีในกรณีที่ไม่ใช้ตัว เคียว ได้เลย นะครับเออเขาจะต้องเอานกหวีดนะในกรณีนี้นะเขาจะต้องเอานกหวีดนะอาจจะมีตัวผลลัพธ์จาก critical อื่นๆที่พี่ที่พี่นิกอาจจะยังไม่ได้พูดถึงก็ได้อย่างเช่นเคียวเองก็ตามหรือว่า Rockstar ถ้าจะเล่นร่วมกับ Rockstar ใช่ไหมหรืออย่างอื่นนะครับฉะนั้นใครมีเงื่อนไขอื่นๆที่มาทดแทนในส่วนนี้อยากให้ลำดับตัว Critical ของบูพายรวมถึงเทพอัสนีดีๆนะเพราะเขาเป็นคุกกี้ที่ต้องพึ่งพาตัว Critical และอ้างอิงลดความเสียหาย Maximum ของเกมนี้ที่ตั้งไว้นะครับอ่า ประมาณนี้เลยทั้งสองส่วนลดความเสียหายของเขาที่ไม่จำเป็นที่ต้องที่จะต้องมีกับตัว Critical ให้ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังไงนะครับ ชัดกระจ่างนะต่อไปคือทีมและการเล่นนะครับพี่นี่ขอแนะนำทีมแรกทีมเดียวก่อนแล้วก็ถ้ามีทีมในอนาคตเดี๋ยวจะเพิ่มเติมมาเรื่อยๆนะครับ พี่นิกใช้เป็นฮอลลี่เบอร์รี่เป็นหลักนะครับเพราะว่าการติดตัวชาร์จกระแสไฟของเขาเนี่ยไอตัว stack กีมัวเพื่อนเออมันจำเป็นที่จะต้องใช้คุกกี้เพื่อนร่วมทีมที่ไปชง ไปตามสถานะ stun หรือ ซี ซี ต่างๆให้กับคุกกี้บูพายทำให้ stack มันเด้งเร็วขึ้นนะครับ คุกกี้ตัวแรกที่สำคัญเลยก็คือคุกกี้หน้าฮอลลี่เบอร์รี่ถามว่าใช้มัมมี่ได้ไหมใช้ราชาภูตได้ไหมใช้ได้แต่ว่าฮอลลี่เบอร์รี่เป็นคุกกี้ที่มี ซี ซี เมื่อรวมตัว stack ผลเบอร์รี่ครบเวลาเขาใช้ skill มันจะออก ซี ซี มันจะช่วยตัวบูพายได้ดีกว่านะครับเช่นกันถ้าเกิดมันเผลอไปเจอตัว โกชีสหรือว่าตัว คุกกี้ที่เป็น ลิลลี่อะไรเงี้ยคุณอาจจะสลับเล่นก็ได้ไม่อยู่ที่คุณเลยว่าคุณ test ว่าเป็นฮอลลี่เบอร์รี่มัมมี่หรือว่าราชภูตอันไหนดีกว่าเนาะประมาณนี้นะครับ ใช้เป็นลดเสียหายล้วนนะครับอ่าพี่นิกไม่ได้ทำ cool time เลยเพื่อนๆสามารถใส่ cool time ได้ถึงแปดเลยนะครับอ่าออฟรอลดความเสียหายแน่นๆเลยนะครับอืม ตัวเทพอัศนีพี่นี่เคยแนะนำไปแล้ว แล้วก็ยังใช้แบบเดิมอยู่นะ แล้วความเสียหายขอ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเพื่อนๆ cool time ขอ แปดจุดห้า นะครับ ขอประมาณ แปดจุดห้า นะครับ แล้วก็ critical เนี่ย ผลรวมเนี่ยขอ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเกินได้เป็น damage ให้นะครับ ประมาณนี้ใครยังงงเรื่องเทพอัศนีอยู่ให้ย้อนไปดูคลิปย้อนหลังพี่นิกอธิบายไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เยติน้ำแข็งนะครับ ขอเป็นโจมตีล้วนนะครับ ลดความเสียหายไม่ต้องนะ ออฟรองเป็นโจมตีคลิออกสี่วิ cool time ไม่ต้องนะครับ ฟีนองเซียนะครับ เป็น cool time ล้วนนะครับ ขอ cool time ยี่สามสิบเอ็ดขึ้น ใครไม่ติด cool time ในบิสกิตนะครับ แนะนำให้ทำยี่ให้ทำอ่า ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ หมายถึงผลรวมนะ ถ้าท็อปปิ้งอย่างเดียวก็คือ ยี่สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือขอ max เลยอ่ะ แต่แนะนำว่าติดตัว cool time ในบิสกิตไปจะดีกว่าสักช่องหนึ่งนะครับ แล้วทำ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ขึ้น เออ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม จะเป็นแบบ work มากนะครับนะออฟรอลดความเสียหายกับ critical เหมือนเดิมนะครับ บูพายอย่างที่พี่นิกบอกเลยนะ ด้วยปัจจัยที่พี่นิกอธิบายมาเมื่อกี้ เขาสามารถทำตัว ท็อปปิ้ง critical ล้วนนะครับ ลดความเสียหายศูนย์ติดออฟรองลดเสียหายลดเสียหาย cri ได้ ถ้าเกิดคุณสามารถทำได้นะครับ จะถึกขึ้น แล้วก็ขอ critical แบบเยอะๆไปเลยนะครับ ออฟรองพลังโจมตีด้วย เนาะอ่ะประมาณนี้ จังหวะการเล่นนะครับ จะไล่จากจังหวะการเล่นก็จะมาดูที่หน้านี้นะ จะไล่จากฮอลลี่เบอรี่หนึ่งวินาทีนะครับ แล้วก็ข้ามมาฟีนองเซียสามวินาทีเลย จังหวะสองวิจะไม่มีใครเล่น ตรงเนี้ยพี่นี่คิดว่าเราสามารถปรับฟีนองเซียเป็นสองวิได้ ถ้าคุณทำได้แต่มันทำยากมากนะครับ พี่นี่ก็เล่นแบบคนปกตินะ ก็คือเล่นสามวิไปเลย แล้วก็ ถัดมาก็คือบูพายสี่วินะครับ แล้วก็จะไล่มาเป็นเทพอัศนีแล้วก็เยติตัวสุดท้าย เอออาจจะโดนฟอสก่อนอะไรก่อนอะไรออกก่อนหลังเนี่ย ก็อยู่ที่เราเจอทีมเขาแล้วเป็นอะไรเนาะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ เจอทีมไหนครับผม เจอทีม ทุกทีมที่ใช้ขนนก อืม หรือเอาง่ายคือไม่ใช้พยัญนั่นเองนะครับ อ่ะเดี๋ยวพี่นิกลองตีให้เพื่อนๆดูสักสองกระดานว่าเป็นยังไงนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ใครที่คิดที่จะเติมเกมนะครับ ฝากเข้าไปเติมกับ CookieLand Shop รับเติมเกมราคาถูกได้เลยเนาะนะครับ อ่ะแบบนี้เพื่อนๆนะครับ คือชนะแพ้เนี่ยไม่รู้ว่าผลลัพธ์มันจะดีแค่ไหนอยากให้เพื่อนๆลองดูและลองใช้นะ แต่ข้อดีคือจากการไล่ลำดับความสำคัญมาเนี่ย อยากให้เพื่อนๆรู้ว่าบูพายสามารถทำคีล้วนแล้วใส่ลดความเสียหายศูนย์ได้เลยนะครับ เออ อ่ะลองดูนะฮะ ชีสเหมียวนะครับ ถ้ามีโอกาสแพ้ก็แน่นอนว่ามีโอกาสแพ้โกชีสนะครับเพื่อนๆ เพราะว่าฝั่งเราไม่มีตัวอ่ามัมมี่แล้วก็ตัวราชาภูตในการรับ damage เลยนะครับ ก็รับสภาพไปถ้าเกิดแพ้นะ แต่ไม่ต้องคิดมากเพื่อนๆสามารถเล่นได้บูพายนะครับ อืม นะฟีนองเซียเนี่ยนะครับเขาจะมารับ damage เรื่อยๆนะ แล้วก็ตอนที่ตัวบูพายชาร์จ skill เนี่ยฟีนองเซียเนี่ยจะวนมาเพิ่ม damage ให้กับบูพายนะ เออ เพราะว่าการใช้ skill ของเขาเนี่ยจะเพิ่ม damage ให้กับเพื่อนด้วยนะ เนี่ยตอนช็อตเนี่ยเออ ผู้โชคดีที่โดนพี่นิกเล่นเนี่ยพี่นิกก็ขออภัยด้วยนะครับพี่นิกอาจจะไม่ได้เบอร์นะพี่นิกคิดว่าเราแบบอยู่กันแบบครอบครัวฉะนั้นอย่าว่าพี่นิกนะอ่าดู damage ครับผม เป็นไงคุณ damage เยอะกว่าเทพอัศนีอีกนะครับตุยยากเออแล้วก็ยากขึ้นกับตัวอ่า กับตัวฟีนองเซียอีกเพราะว่าให้ลดความเสียหายด้วยแล้วก็ให้โล่ด้วยใช่ไหมครับเออแต่ว่าที่พี่เอาฟีนองเซียลงเนี่ยบูพายเซตท็อปปิ้งแบบเนี้ยไม่ได้ไม่ได้เผื่อเอาฟีนองเซียลงนะลดความเสียหายที่คิดไว้อะเพราะว่าพี่ที่คิดว่าเราเซตเป็นมาตรฐานไว้อะแล้วบางทีเราอาจจะเอาฟีนองเซียไปลงตัวอื่น ในขณะที่บูพายยังถึกอยู่แบบนี้ก็น่าสนใจเช่นกันนะครับก็เลยไม่อยากให้เพื่อนๆแบบ ไปเซตบูพายให้คลีต่ำกว่านี้นะครับอืมเอามาต่อไปนะครับ เหมือนเดิมมา เราใช้แต่บูพายเล่นนะครับ
ยากหน่อยนะ
มาวริกทีมนี้ไม่มีตัวเขายังใช้ทีมเดิมอยู่ว่ะแล้วทำไกด์ทีไรเจอเขาตลอดได้ยังไงวะ ทีมนี้ไม่ตัวไม่มีตัวมัมมี่นะครับฉะนั้นเรามีโอกาสตุยนะแต่ไม่เป็นไรเพื่อนๆเขาลงบูพายอยู่แล้วนะครับบูพายจะแพ้ทางตัวสตาร์ดัสนะครับฉะนั้นเราก็ไม่ต้องคิดมากนะครับแพ้ก็ช่างมัน ที่นี่ยังไม่เคยเจอตัวสตาร์ดัสเลยนะเนี่ยแพ้แล้ว อ่ะโอเค รีบๆไปเลย
โลกนี้ช่างกว้างใหญ่จริงๆ
อ่ะเดี๋ยวพี่นิกรีเลยนะครับ โอ้อันนี้เทพตึงๆเลยไหวไหมมามาดูกัน
ด้วยนามของเทพแห่งแสง
อ่ามาเจอลิลลี่บ้างนะครับเป็นลิลลี่ฟินองเซียเมื่อกี้เราเจอโกชีตไปแล้วใช่ไหม อ่าอันดับหกนะครับ อ่าปึ๊บ บูพายเนี่ยเขาจะได้อ่ะเวลาเขาได้ hyper charge เนี่ยเขาจะได้ตัวลด debuff เพิ่มด้วยทำให้เขาหลุดจาก frost เร็วนะครับอันนี้คือสำคัญมากนะ อ่าเพื่อนๆดู เป่าแตกหมดนะ เป่าแตกหมดนะเพื่อนๆดูสิ ขอให้ไม่เจอทีมแก้ทางอ่ะ แก้ทางแบบแบบโหดเกินอ่ะหุยอันนี้ไม่ไหวว่ะ เก็บ stack กิโมยากดีๆ ช็อตเป็นไง สามสิบวิเป็นไงเพื่อนๆ เออ เนี่ยสิบหกเพื่อนๆพี่นี่จะบอกว่าตอนเทพอัศนีใช้ skill แล้วเขามีตัว passive skill ที่เรียกสายฟ้าออกมาอัตโนมัติอ่ะสายฟ้านั้นมันจะติด mini stun แบบสุ่ม สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับมันช่วยทำให้ตัวโบพายเนี่ยได้ stack กีมัวถี่ขึ้นมากนะครับเออ อันนี้คือหัวใจอีกอย่างหนึ่งนะ แปดพันเจ็ดร้อย นะครับ อ่านะเรามาเจอแบบนี้บ้างนะครับ โกชีตนะครับอ่าคุณ เลดี้นาโอนะครับเพื่อนประจำไลฟ์อ้าวโอเคจบครับผมนะครับก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนเนี่ยจะลองเอาไปปรับใช้ดูแล้วกันนะครับพี่นิกหลุดพอดีเนาะอ่ะสำหรับวันนี้ประมาณนี้ครับผมบ๊ายบาย